โอเคสวัสดีค่ะ ตอนแรกจะหาอัญชันมาหุงข้าว แต่ว่าวันนี้ฝนตกก็เลยไปเซเว่น คิดว่าทำขนมแล้วกัน ก่อนอื่น เทช็อกโกแลต ใส่ข้าว ก็คือ ต้มข้าวด้วยช็อกโกแลตนั่นแหละ หอมมากเลยอ่ะ รอสักพักหนึ่ง แล้วเราก็จะใส่พิมพ์ นี้ แต่ว่า เดี๋ยวจะให้ดูตอนที่เทใส่พิมพ์แล้วก็แช่ตู้เย็นอีกทีนะคะ แป๊บหนึ่ง โอเค เราได้แล้ว ก็คือในส่วนของข้าวที่ต้มกับ ช็อกโกแลต เราตักเลย ใส่พิมพ์เดี๋ยวเราเอา เอ่อข้าวที่ต้มด้วยช็อกโกแลต ไปแช่ช่องฟรีซกัน เดี๋ยวทำให้มันสวยๆก่อนนะ โอเค เราได้แล้วก็คือ เมื่อเอาข้าวไปแช่ก็จะเป็นลักษณะนี้ แกะก่อนนะ คิดว่าแกะมันจะเสียรูปอะถ้ากินก็แบบว่า เอาไม้จิ้มดีกว่า แต่ตอนนี้ เรามาตกแต่ง จานของว่างของเรา ด้วยคุกกี้ดีกว่า คุกกี้เสี่ยงทาย ซึ่งปิดเทอมแล้ว ก็จะทำของหวานให้ลูกทาน โดยที่มีข้าวเป็นองค์ประกอบของของหวานด้วย ก็คือแบบไม่ใช่ว่ากินแต่ว่าของหวานอย่างเดียว แต่ว่าข้าวก็มีสารอาหารแล้วก็ทำมาเป็นของหวานได้ด้วย เวลาจะกินก็จิ้มเอา จริงๆเราจะใส่อะไรก็ได้นะคะ โอเคไหม